สำหรับบทนี้นะคะน้องๆ เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของ gerund หรือ infinitive กันค่ะ gerund นะคะ น้องๆ บางคนอาจจะยังไม่รู้จักค่ะคำว่า gerund คือคำรูปของกริยาช่องหนึ่งค่ะ เติม ing ยกตัวอย่างเช่น running eating playing โดยทำหน้าที่เหมือนคำนามนั่นเองค่ะ จึงเป็นได้ทั้งประธานและกรรมของประโยคค่ะ เน้นนะคะที่คำว่าประธานและกรรมของประโยคค่ะ เวลาแปลนะคะน้องๆ เราจะมีคำว่าการนำหน้าค่ะ ยกตัวอย่างเช่น running is good exercise การวิ่งเป็นการออกกำลังกายที่ดี running ตัวนี้ค่ะทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคค่ะ หรือคำว่า I like listening to the news the radio แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ I like listening to the radio ฉันชอบฟังวิทยุ listening ตัวนี้เป็น object หรือกรรมของประโยคค่ะ หรือตัวอย่างสุดท้ายค่ะ I am interested in speaking English ฉันสนใจในการพูดภาษาอังกฤษ speaking ตัวนี้เป็นกรรมของ preposition คือคำว่า in นั่นเองค่ะ หรือเรียกอีกแบบหนึ่งว่า object of preposition ค่ะ มาดูต่อกันที่หลักการใช้กันเลยค่ะ หลักการใช้ gerund นะคะในข้อแรกค่ะน้องๆคะข้อหนึ่งเลยค่ะ เราใช้หลังคำบุพบทหรือ preposition ค่ะ ถ้ามีคำกริยาจะต้องอยู่ในรูปของ verb ing ยกตัวอย่างเช่น I am interested in speaking English gerund ของเรานะคะจะอยู่หลังคำว่า in ซึ่งเป็น preposition ค่ะ และในประโยคนี้นะคะมี verb ก็คือคำว่า am นั่นเองค่ะเราต้องการทำคำว่า speak ให้เป็นคำนามโดยการเติม ing หลังจากทำ verb ให้เป็น gerund แล้วคำนี้ก็จะเป็นคำนามทันทีค่ะ สามารถใช้ได้ในประโยคและทำหน้าที่เป็นกรรมของ preposition ได้ค่ะ มาดูต่อค่ะ That knife is for cutting meat for ตัวนี้เป็น preposition เช่นเดียวกันค่ะ หลัง for ถือว่าเป็นกรรมของ preposition คำว่า cutting ซึ่งแปลว่ามีดด้ามนั้นเป็นมีดสำหรับหั่นเนื้อนั่นเองค่ะ มาดูที่ข้อสองกันเลยค่ะ คำกริยาต่อไปนี้จะต้องตามด้วย gerund ค่ะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นคำนาม เช่น คำว่า enjoy finish love มีกลุ่มหนึ่งคือคำว่า like อยากให้น้องๆจดตามเลยนะคะ mind dislike hate และคำว่า avoid ค่ะ มีคำว่า enjoy finish love like mind dislike hate และ avoid นั่นเองค่ะ คำเหล่านี้ค่ะเป็นคำที่ต้องตามด้วย gerund ค่ะ หรือกริยาที่เติม ing ค่ะ มายกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคำที่ ในข้อสองค่ะที่พี่ให้น้องๆจดนะคะ ตัวอย่างเช่น Mary enjoy อย่าลืมเติม s ที่คำว่า enjoy นะคะ dancing at the party. Mary enjoys dancing at the party อย่าลืมนะคะว่า dancing ค่ะ ตัด e ออกแล้วเติม ing ค่ะ คำเหล่านี้เราจะต้องตามด้วย gerund เสมอค่ะ dancing ตรงนี้เป็น gerund นั่นเองค่ะ อีกสักข้อนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Jim dislike smoking smoking ตัวนี้นะคะน้องๆ ลืมค่ะว่าลงท้ายด้วย e ตัด e ทิ้งแล้วเติม ing เช่นเดียวกันค่ะ Jim dislike smoking เดี๋ยวจะให้น้องๆจำหลักการใช้ที่มีทั้งหมดสองข้อค่ะ คือข้อแรกนะคะหนึ่งต้องตามหลังบุพบทหรือ preposition ค่ะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นกรรมของ preposition นั่นเองค่ะสองนะคะ ถ้าหลังคำกริยาต่อไปนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น enjoy finish love like mind dislike hate และ avoid ค่ะ จะต้องตามด้วย gerund คือกริยาที่ตามด้วยที่เติมด้วย ing นั่นเองค่ะ จากในเรื่อง gerund ไปแล้วนะคะ เราจะมาต่อกันที่รูปของ infinitive กันบ้างค่ะ คือรูปกริยาช่องหนึ่งที่ไม่มีการเปลี่ยนรูปไปตามประธานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ค่ะ infinitive ของเรามีสองรูปนะคะ คือ infinitive with to และ infinitive without to ค่ะ น้องๆสังเกตนะคะ with to กับ without to นั่นเองค่ะ infinitive with to นะคะในข้อหนึ่งค่ะ คือรูป to บวกด้วย verb ช่องหนึ่งค่ะ ยกตัวอย่างเช่น to play to eat หรือ infinitive without to คือกริยาแท้ช่องหนึ่งที่ไม่มี to นำหน้าค่ะ เช่นคำว่า play eat read เป็นต้นค่ะ